ปริมาณแพลทินัมและพาลาเดียมในเครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยาสนองการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์เพื่อเศรษฐกิจที่ดีและเหตุผลด้านสภาพแวดล้อมที่ดี Ecotrade เป็นผู้นำในเอเชียด้านการนำของเสียจากเครื่องฟอกไอเสียกลับมาใช้ใหม่และได้เงินลงทุนจำนวนมากในด้านเทคโนโลยีเพื่อทำให้ผลการนำปริมาณโลหะมีค่ามาใช้นั้นเกิดประสิทธิภาพและคุ้มทุนด้วยประสบการณ์อันยาวนานเราจะทำข้อมูลในรูปแบบแคตตาล็อกสินค้าที่ครอบคลุมทุกรายละเอียดพร้อมกับราคายุติธรรมและราคาเพื่อการแข่งขันที่จะถูกอัปเดตในทุกๆวันในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดของเสียที่ได้รับมอบอำนาจและอนุมัติโดยสมบูรณ์เราสามารถออกเอกสารรับรองการกำจัดของเสียทันทีที่ได้รับสินค้า Ecotrade ได้ลงทุนเงินจำนวนมากด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้ได้ผลการวิเคราะห์การปฏิบัติงานในห้องแลบแม่นยำที่สุดและเพื่อประเมินโลหะมีค่าในกลุ่มเครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยาสำหรับ Ecotrade เรามีประสบการณ์ด้านการจัดการงานรับสินค้าผ่านเครือข่ายโซ่อุปทานของเรานั่นหมายความว่าลูกค้าทุกคนต้องทำคือการแพ็คสินค้าพิมพ์เอกสารจัดส่งและหย่อนพัสดุของพวกเขาที่จุดบริการไปรษณีย์ที่ใกล้ที่สุดหากมีปริมาณจำนวนมากทางตัวแทนเครือข่ายเราจะเข้าไปรับสินค้าภายใน 72 ชั่วโมงในการจัดการกระบวนการนำของเสียกลับมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดสิ่งสำคัญคือการส่งเครื่องฟอกไอเสียเชิงเร่งปฏิกิริยามาทั้งหมดโดยสมบูรณ์พร้อมกับเอาท่อดูดและตัวโลหะภายนอกออกเมื่อเราได้รับสินค้าแล้วทางผู้เชี่ยวชาญจะทำการตรวจสอบระบบการทำงานของสินค้าส่วนการชำระเงินต้องทำภายใน 48 ชั่วโมงตามระเบียบการชำระเงินที่ทางลูกค้าเลือกไว้ก่อนหน้าตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีในการจัดซื้อและการนำของเสียจากเครื่องฟอกไอเสียมาใช้เราได้พัฒนาความเชี่ยวชาญที่มีให้เหนือชั้นขึ้นไปในภาคธุรกิจและมีความมั่นใจความสามารถที่พร้อมให้ราคาแข่งขันในตลาดมากที่สุดหากคุณมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องฟอกไอเสียหรือเกี่ยวกับ Ecotrade Group สามารถติดต่อเราได้เพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษาและการช่วยเหลืออยู่ตลอด